อ่ะใครไปประเทศเกาหลีกับประเทศญี่ปุ่นนะคือจะเห็นเลยว่าคนทั้งประเทศอ่ะเขาใส่เสื้อสีขาว สีดำสีขาวสีดำสีเทาคือคุมโทนอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นสีดำสีเทาสีขาวมีแค่นี้แหละ ไม่มีอย่างอื่นไม่มีสีส้มไม่มีอะไรเหมือนบ้านเรานะไม่มีเลย เออแล้วคือฉันก็จะมาบอกที่มาที่ไปว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เนาะ ก็คือย้อนไปเลยนะตั้งแต่วัฒนธรรมเนี้ยมันมาจากเยอรมันเออซึ่งเยอรมันก็ใส่เสื้อผ้าแบบนี้แหละ ขาวๆคุมโทนคือมันจะมีแต่โทนดำๆเอาง่ายๆนะโทนคนเสื้อผ้าคนเกาหลีเออนั่นแหละ เธอก็จะนึกภาพออกขาวดำขาวดำมีอยู่แค่เนี้ยทั้งประเทศมีอยู่สีแค่เนี้ยเออแต่ข้อดีมันก็ใส่สวยจริงนะเอออะต่อ ตอนตอนที่เยอรมันนะ เยอรมันนี่เขาจับมือกับญี่ปุ่นนะก่อสงครามโลกนะคือตัวประเทศต้นเรื่องนะ เยอรมันกับญี่ปุ่นจับมือกันว่ามาเรามาก่อสงครามโลกยึดจะครองโลกนะเออ เยอรมันก็เลยบุกทางยุโรป แล้วก็ขึ้นไปทางยุโรปตอนเหนือก็คือสแกนดิเนเวียแล้วก็จะโอบรัสเซียนะส่วนญี่ปุ่นก็จะบุกไปเกาหลีบุกไปจีนแล้วก็จะไปโอบรัสเซียนะ ก็อีลุงตุงนางมากนั่นแหละแล้วก็คือญี่ปุ่นก็ไปยึดเกาหลีได้ไง ญี่ปุ่นก็ไปยึดเกาหลีก็ไปอยู่นานพอสมควรนะทหารเยอรมันก็อยู่ด้วย ก็คือเนี่ยก็ได้วัฒนธรรมการใส่เสื้อผ้านานไม่นานน่ะไปอยู่นานแค่ไหนจนวัฒนธรรมมันกลายกลายมาเป็นนิสัยของคนปัจจุบันแล้วแสดงว่าเขาไปยึดนานยึดนานเท่าไหร่ฉันไม่รู้ฉันก็ไม่อยากรู้ด้วย แล้วก็ทางยุโรปเหมือนกันนะเออ อันเนี้ยเขาจะใส่เสื้อผ้าโทนเนี้ยก็คือเยอรมันก็อาละลานเขาไปทั่วเหมือนกันนะ ก็คือยึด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 หมดเลยฝรั่งเศสฝรั่งเศส ก็เนี่ยวัฒนธรรมการใส่เสื้อผ้าแบบเยอรมัน ก็เลยลามไปญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็ยังใส่เสื้อผ้าสีขาวๆดำๆอยู่เลยทุกวันเนี้ยคนเกาหลีเหมือนกันโอ้เธอแสดงว่าอิทธิพลตอนนั้นคือสุดๆเลยนะ ก็อยากรู้ไหมว่าทำไมสองประเทศนี้เขาเอาความมั่นหน้ามั่นใจนะมาจากไหน ทำไมอยู่ดีก็มั่นหน้าท้ารบกับคนทั้งโลกทั้งๆที่ตัวเองเนี่ย ก็เป็นแค่ประเทศเล็กๆน้อยๆซึ่งประชากรก็ไม่ได้เยอะนะ คือตัวต้นเรื่องนะก็คือเยอรมันเนี่ยชีไปก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่จะก่อสงครามโลกเนี่ยชีไปสำรวจขั้วโลกใต้เออ แล้วชีก็ไปเจอ reptilian เดี๋ยวฉันขึ้นรูปให้นะคะ นี่แหละชีไปเจอแล้วมันก็เซอร์ไพรส์มาก อยู่ขั้วโลกใต้นะมันจะมีในหนังเนี่ยเอามาออกบ่อยมากหลังแผ่นหลังหลังแผ่นน้ำแข็งนะมันจะต้องมุดถ้ำไป จะมีที่ดินเขียวชอุ่มมีน้ำอุ่นมีต้นไม้ หนัง X-Men เนี่ยเอามาพูดถึงบ่อยมากคือความจริงเลยนะว่ามันมีแผ่นดินที่ใหญ่มากๆอยู่หลัง แผ่นน้ำแข็งนั้นเป็นขั้วโลกใต้ซึ่งตรงนี้ก็เป็น เขาไม่ให้ใครเข้านะรัฐบาลเขาไม่ให้ใครไปตรงนั้นเลยเป็นเป็นที่หวงห้าม อืมแล้วเขาไปเจอ reptilian แล้ว reptilian ก็เลยบอกว่าเออ จะครองโลกเออเหมือนกับว่า เจอคนไม่ดีเหมือนกันนะเออ reptilian ก็เลยบอกว่าเอองั้นเธอจะมีแผนจะมีแผนจะยึดโลกใช่ไหมโน่นนั่นนี่ ก็คือยอมยอมเป็นลูกน้องของ reptilian ก็คือเยอรมันเนี่ยยอมเป็นลูกน้องด้วยเพื่อแลกกับอะไร อาวุธ มีทั้งอาวุธ มีทั้งเทคโนโลยีการโคลน เยอรมันเป็นประเทศเล็กๆน้อยๆแต่เอาทหารนาซีมาจากไหนเป็นล้านคน เขาหาทหารมาจากไหน มันไม่มีทางที่จะหาทหารโหด โหด โหดได้ขนาดนี้โหดแบบไม่เหลือจิตใจความเป็นคน เพราะว่าเขาสร้างจากการโคลนไงเธอ ได้เทคโนโลยีการโคลนมาจาก reptilian ได้เทคโนโลยีรถถังระเบิดมาจาก คือได้เทคโนโลยีต่างดาวมาเลย แล้วคือตอนนั้นน่ะ สายลับของอเมริกาไปไปสอดส่องที่แถวยุโรปไปแถวแถวเยอรมัน แล้วก็กลับไปเตือนอเมริกาบอกว่าเนี่ยเยอรมันกำลังเตรียมตัวจะก่อสงครามโลกครั้งที่สองไม่มีใครเชื่อ เพราะว่าเยอรมันน่ะเขาแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วแพ้ราบคาบเลยมึงจะเอาปัญญามาไหนที่ไหนมาสู้คนก็ไม่เยอะเท่าฝั่งอเมริกา ไม่มีทางหรอกเป็นไปไม่ได้เยอรมันจะมาก่อสงครามโลกไม่มีใครเชื่อสายลับคนนี้ พอเวลาผ่านไปไม่ไม่กี่ปีอะประกาศสงครามโลกครั้งที่สองโอ้โหคือบุกบุกบุกเธอคิดดูมันบุกมันยึดได้หมดเลย เพราะว่าอาวุธมันล้ำเกิน เทคโนโลยีรถถังปืน แล้วก็ทหารนาซีเป็นทหารที่ไม่มีจิตใจ เพราะว่าสร้างมาจากห้องแลบ ถ้าเธอนึกภาพไม่ออกให้เธอดู Star Wars สงครามโคลนนั่นแหละ คือเขาเอามาเปิดเผยความจริงเนี่ยว่านาซีวิทยาการทางวิทยาศาสตร์เขาล้ำหน้ามาก เพราะว่าเขาได้รับการช่วยเหลือจาก reptilian เออ โคลนทหารออกมาสามารถที่จะกำจัดใครแบบไม่รู้สึก ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย เวลาฉันกำจัดใคร เพราะมันไม่มีจิตใจไง มันสร้างมาจากห้องแลบเออ โอเค เมื่อกี้คลิปมันตัดเอามาต่อ แล้วพอเหมือนกับทหารเยอรมัน ทหารนาซีกับญี่ปุ่น เริ่มแบบมีแววจะชนะแล้วอ่ะ แล้วแล้วแล้วทางอเมริกาก็รู้แล้วว่า เฮ้ย เยอรมันแม่งล้ำมัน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 ได้มันได้วิทยาการที่ล้ำจนแบบกูสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ มึงถ้าทหารเป็นล้านคนนะโคลนสร้างมาจากห้องแลบอ่ะมันไม่ต้องมานั่งเกณฑ์ทหารไง คือมันสร้างแป๊บเดียวมันโตเป็นคนพร้อมถือ พร้อมถือกระบอกเลยอ่ะ แล้วญี่ปุ่นก็โอ้คือเทคโนโลยีล้ำล้ำไม่ล้ำอ่ะกินรวบหมดเลยชนะชนะชนะหมดแล้วก็กำลังจะโอบรัสเซีย อเมริการู้แล้วว่า เฮ้ยเขามีเขาเขามีเขามีวิทยาการจริง ๆ ที่แบบมันกำลังจะชนะแล้ว อเมริกาเลยเลือกที่จะเอ่อปล่อยระเบิดปรมาณูไปลงที่ฮิโรชิมา แล้วทำไมต้องเป็นญี่ปุ่นทำไมต้องปล่อยใส่ญี่ปุ่น ก็ญี่ปุ่นมันก็เป็นพันธมิตรกับเยอรมันไงบึ้มก็คือ ก็ยอมแพ้ ญี่ปุ่นยอมแพ้เลย เพราะว่า ไม่คิดว่าจะเจอ เออ ก็นั่นแหละ แล้วนาซีก็โอเคถอยทัพ ยอมแพ้ ยอมแพ้ เขาก็คือยก ยกธงขาวเลยยอมแพ้แล้ว แต่ยอมแพ้ไม่จริง เขารู้แล้วว่า อืมเขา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 กำลังจะแพ้ละเขาเลยกลับไปที่เยอรมันพวกพวกทหารพวกนี้พวกทหารนาซีเลยกลับไปที่เยอรมัน เอาเรือดำนงเรือดำน้ำอีดอกมีเรือดำน้ำที่ทันสมัยมากอ่ะเออขนเรือดำน้ำไปขั้วโลกใต้หมดเลยหนี แล้วอเมริการู้ว่าว่าอีตัวต้นเรื่องก็คือฮิตเลอร์เนี่ยฮิตเลอร์คือตัวตัวแกนนำของทางเยอรมันนะว่าฮิตเลอร์มันยังไม่ตาย เขาก็เลยจะตามไปกำจัดฮิตเลอร์ถึงขั้วโลกใต้ มันเลยมีปฏิบัติการ Operation High Jump เดี๋ยวฉันจะขึ้นรูปให้ก็คือ นายพลแอกโนเบิร์ตเนี่ยที่เป็นนายพลของทางทหารอเมริกาทหารเรือเนี่ย ขนไปทั้งกองทัพทั้งเรือทั้งยุทโธปกรณ์เพื่อที่จะไปถอนรากถอนโคนฮิตเลอร์ก็คือตัวต้นเรื่องก่อสงครามโลกเนี่ยจะไปหลอกไปจะไปจัดการมัน สรุป ไปขั้วโลกใต้ แต่ออกข่าวว่าไปสำรวจนู่นนี่นั่นนะเขาก็ไม่ให้ใครรู้อยู่ดีเนาะแต่เขารู้แล้วว่าฮิตเลอร์ถ้ายังอยู่ยังไง เขาต้องไปตามกำจัดอีตัวต้นเรื่องนี้ ไปปุ๊บสรุปเจอเซอร์ไพรส์เพราะว่าที่ขั้วโลกใต้มันไม่ได้มีแค่คนมันมี reptilian อยู่แล้วมันก็มี วิทยาการมีเรือมีอะไรนะมียานอวกาศมี ยู เอฟ โอ พุ่งมาจากน้ำเนี่ยเดี๋ยวฉันให้ดูให้ขึ้นลงพุ่งมาจากน้ำแล้วก็ยิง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 เรือที่ที่ที่ยิงเรือที่มันโบราณอะเรือเรือรบโบราณเรือเรือรบล้าหลังอะ พังหมดเลย ไปได้ประมาณเดือนหนึ่งถอยทัพกลับเลยเธอสู้ไม่ได้จะสู้ได้ยังไงเรือกับ ยู เอฟ โอ มันไม่ไม่มีทางสู้ได้ พุ่งมาจากน้ำแล้วก็ยิงปอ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 งอย่างเร็วอ่ะแล้วมันเทคโนโลยีมันโบราณกับทันสมัยมันไม่มีทางสู้ไหว ก็ถอยทัพกลับอืมแล้วก็ฮิตเลอร์ก็ คือเขาออกข่าวว่าตายว่าเตอไม่ไม่ไม่จริงนะยังอยู่ขั้วโลกใต้ตอนนี้ก็เออยังอยู่ขั้วโลกใต้แล้วก็น่าจะเสียอยู่ที่ขั้วโลกใต้แต่หลังขั้วโลกใต้มันมีแผ่นดินจริงๆแล้วมันก็ยังมี reptilian แล้วก็ยังมีอีก ต่างดาวสายพันธุ์เยอะแยะเต็มไปหมดอยู่ที่ขั้วโลกใต้ เขาถึงไม่ให้ใครเข้าไปไงเขาไม่ให้ใครเข้าไปเลยแล้วก็ รัฐบาลรู้รู้เรื่องนี้ดีเขาก็จะจัด จัดอันดับ เหมือนว่ามีคนดูแลเรื่องเรื่องต่างประเทศไอ้เรื่องต่างดาวต่างหากเลยนะก็คือ Majestic สิบสอง ในหนังสกูปี้ดูก็เคยเอาเรื่องนี้ไปพูดโอ้โหการ์ตูนนี้มันชอบเปิดเผยความจริงมากเลย Majestic สิบสองเนี่ยก็จะเป็นคนสิบสองคนที่ถูกแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีทรูแมน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะประธานาธิบดีแต่งตั้งคนสิบสองคนนี้ให้มีอำนาจเหนือกว่าประธานาธิบดี ประธานาธิบดีตรงนี้ คนสิบสองคนอยู่ข้างบน มีอำนาจสูงสุดในการดูแลการออกนอกเอ่อออกนอกโลก โครงการอวกาศลับที่เอาทหารเอาคนนี่แหละ ออกไปนอกโลกแบบลับๆเขาทำมาตั้งนานแล้วเธอ เขาทำมานานมากจนเขาปล่อยให้เราอะยังนั่งใช้รถไถอยู่เลย แต่พวกเขาออกนอกโลกอะเธอดูว่าเขาเขากักเทคโนโลยีให้เรา ให้เรานั่งนั่งใช้รถไถรถเกี่ยวข้าว แต่ตัวเองเอาออกไปนอกโลกโอ้คือยอมทำลายมนุษย์โลกมานะก็คือ Majestic สิบสองอุ้ยพูดชื่อ ก่อนหน้านี้มีรูปนะแต่นี้เขาลบรูปทิ้งไปแล้ว เขาไม่ให้ใครรู้ เขาไม่ให้ใครเห็น เออ มีอำนาจมากกว่าประธานาธิบดีอีกนะเธอ อืม โอเค